โอเค ไม่เล่นวันนี้ผมจะมาหาคุณลุงที่โคตรฟิตในที่ในโลกในเกม Roblox ลุงแกโคตรฟิตเลยครับลุง ลุงฟิตเลยครับลุงแกโคตรฟิตเลย ลุงแม่งโคตรฟิตนะครับตอนนี้ลุง ก็แม่งฟิต กี่ผาย เยี่ยมไหม มึงหาไม่ลองไอ้เสียงบอกมึงก็ปิด ปิด ปิดดู มึงจะเปิดหาพ่อมึงปิด กูปิดกู ปิด ปิดปิด ปิด เปิดกูขอละ โอ้เซลฟี่ดีกว่า มันมาแล้วมันมาแล้วเนี่ยมันลุง ลุงออก ลุงคนนี้ มึงจะไปเปิดทำเพื่อ มึงจะเปิดเพื่ออะไร มึงจะไปเปิดทำเพื่ออะไรกูจะล่อลุงเข้าไปไง ลุงแกแค่ดีดเฉยครับลุงแกแค่ดีครับผม ลุงแกดีลุงแกแก่แล้วลุงแกก็ต้องดีดตามปกติตามภาษาลุง ลุงแกต้องต้องดีด ลุงแกต้องดีดครับเป็นธรรมชาติของลุงครับผมลุงแกต้องดีด มันต้องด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 ง งอกมันไม่ได้งอก ไว้งูไว้ ไว้ ไว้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  มันก็มันก็โดดได้ด้วยเหรอ มันกระโดดได้ด้วยเหรอวะเฟี้ยวจังวะลุงเออ ผมเครียดแล้วว่าไม่โคตรเฟี้ยวเลย เฟี้ยวอะไรวะลุง เฟี้ยวจังวะลุงลุงเฟี้ยวจังวะเนี่ย เฟี้ยวจังวะเนี่ยลุงนี่ไงลุงเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยว ซึ่งเห็นสักเลย ไม่ กูไม่กลัวกูไม่กลัวไม่กลัวลุงมาอืม ลุงมา ปิดปิด ปิด ปิดปิด ลุงแกเข้าไป ลุงจะเปิดทำเพื่ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเปิดทำเพื่ออะไรมึงต้องตายได้ไงวะ มึงจะเปิดทำเพื่ออะไรไอ้ลุงออกไปไปลุง เออไปเอาเอาเอาไปลุง มันก็ปิดไว้สิมึงจะให้ลุงออกมาหาพ่อมึงเนี่ย สนุกแล้ววะเนี่ย นี่ไงผี กูประตูประตูไม่เปิดเปิดประตู มึงปิดหาพ่อมึงไงเปิด ปิดปิดปิด ไม่ให้ทุกคนมาเข้ามา ปิด no ไม่ไม่มา ปิดเออเปิดมึงจะเปิดทำไมอะไรกูจะปิด มึงจะเปิดทำเพื่ออะไร ปิด ไอ้เหี้ยมึงจะเข้ามามึงจะเข้า มึงจะ ปิด มึงปิดแต่มึงปิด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  มึงอย่าออกมามึงปิดทำคุยอะไรนะ มึงปิด มึงปิดจะไม่เหี้ย เนี่ยกูจะให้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 แสงมึงจะเปิดทำเพื่ออะไร มึงสนุกเหรอวะ มึงจะเปิดมึงเข้ามาแล้วเหี้ย ไอ้ลุงงอกไอ้บักงอกงอกไอ้บักงอก กูแกกูฟ้อง ไปอะข้างนอก ลุงงอกลุงงอก ลุงงอกลุงงอกลุงงอก ลุงงอก ลุงงอก งอกงอก ไอ้ลุงแกฟิต ไม่ช่วยอะไร ไอ้ไข่ไข่ช่วยลุง นี่ก็ลุง เอาไป ไอ้อ้วน